นะครับเกี่ยวกับ ผู้ต้องหาตามหมายจับนะคดีตากใบนะครับซึ่ง คาดว่าจะอยู่ในพื้นที่สวีนะครับคนหนึ่ง แล้วก็สืบสวนก็ไปดูมาแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วในบ้านเนี่ยมันมีเจ้าทราบอยู่นะครับเป็น มีคนแก่อายุประมาณแปดสิบกว่าคนได้แปดสิบกว่าปี จริงๆเกือบเก้าสิบแล้วมั้ง นั้นพี่ก็คุยไปแล้วนะครับ ว่า ไปดูแล้วเนี่ย เราไปตรวจค้นหรืออะไรเนี่ย
มีได้แบบแต่งกาย ดังกล่าว ในวันที่ห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา ที่ตอบแสดงหมายเนี่ยติดใครมานี่ ติดนี่ หมายสั้นของจังหวัดชุมพรนะ อ่า หมายสั้นของสั่งให้พันตำรวจโทเชนรงค์ราชรักษ์สารวัตรสืบสารวัตรสืบสวนสภ.สวี นะครับ
เราหนองเปาอี
ด้วย ด้วยศาลเห็นมีเหตุอันสมควรให้ค้นบ้านเลขที่สองหมู่ที่สาม ตำบลท่าหินอำเภอสวีจังหวัดชุมพรซึ่งเป็นบ้านของพันโทประเสริฐมัตมิมพันโทประเสริฐมัตมิมพักอาศัยอยู่ตามที่ดังกล่าวแนบท้าย
นี่นี่ลูกชายผม
ต่างนี้ต่าง
น้องน้อง
น้องรู้นะ
น้อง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 
เพื่อพบและยึดสิ่งของ
น้อง อะไรนะ
ซึ่งเป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้อง
น่าจะ ประมาณนั้นแหละหกสิบกว่าแล้ว
พิจารณาคดี ซึ่งมีไว้เป็นความผิด
ผมน้องชายผมอยู่ผมอยู่หลังนู้น
หรือได้มาโดยผิดกฎหมาย หรือได้ใช้หรือตั้งใจใช้ในการกระทำความผิด
ไม่ แต่รู้ว่าไม่มาเลยตั้งแต่เกษียณ นครก็
เพื่อพบบุคคลถูกออกหมายจับของศาลจังหวัดปัตตานีที่จอจานห้าหนึ่งเจ็ดทับสองห้าหกเจ็ดลงวันที่สามสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงมอบหมายให้พันตำรวจโทธีรเดชแข็งแรงรองผู้กำกับการสืบสวน
ในห้องใครห้องใครรู้หมดแล้วนะฮะ
เนี่ยก็ดูดูได้
รู้รู้หมดแล้วใช่ไหมว่าห้องไหนเป็นห้องใครเรียบร้อยหมดนะ ห้องห้องพี่นี่อยู่ไหน
ผมอยู่บ้านหลังนู้นครับ
บ้านโน้นแล้วห้องนี้มีใครมีกี่ห้องครับ ตรงนี้เลย
นี่ นี่แม่ไปนอนมั่ง
อ๋อโอเค
ยายนู้น
นอนนี้หมดเลยนะโอเคโอเคชัดเจน
นี่ไม่ไม่มีใครนอนนี่นู้น
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาเดินรอบบ้านหน่อยนะเอาให้มันครบนะจะได้ โอเค
โอเคครับ
เราสี่คนหนึ่ง
วิดีโอ ห้องที่แกเคยนอนตรงนี้ แกไม่ได้มาแกไม่ได้มานอนนี่เลย ลองลองได้ แล้วบ้านหลังนี้ คือแม่แม่จะไปนอนทักผมหลังนู้นแม่กับน้องหลังนี้จะไม่มีใครยุ่ง ลองลองเล่นเลยเปิดเปิดเข้าเข้าเข้าเลย
ทำมา
เปิดเปิดไฟปกติถ้าถ้ามาแกนอนเนี่ย
แกไม่เคยมานอนนะครับ
เราไม่เคยนอนใช่ไหม
ครับ
ไฟไม่มี
มีมีห้องนี้ห้องแล้วก็ห้องนู้นห้องห้องนี้น้องน้องสาวแม่เอาของมาไว้แล้วก็แกไป
มีไฟไหมครับเปิดไฟ
เปิดไฟ
นอนนะผม
โอ้โหไม่มี
ห้องนี้
โอเค
อ๋อ
ห้องนี้ไม่มีอะไรนะ โยนได้เลยไม่มีอะไร
อ๋อนี่เป็นเป็นเสื้อผ้าของ
เป็นเสื้อผ้าของน้องสาวน้องสาวแม่
ของแม่ของน้องสาวเสื้อผ้าผู้หญิงหมดเลย
ไม่มีนอนไม่มีนอนโอเค
หลังนี้ไม่มีใครนอนตอนนี้
ตรงนี้ใช่ไหมครับพี่
ไม่มีอะไรนะ
ครับทางล่างเนี่ยไม่มีใครนอนแม่ไปนอนนะผมน้องนู้นแม่ตั้งน้องพอตอนเย็นแล้วก็
อ๋อบอกแกอยู่ผักแล้ว
ไปดูเสื้อผ้ามาเลย
พ่อไม่ไปนอนตรงห้องนู้น
เป็นประตูของใจแล้วพาไป
เสื้อผ้าของป้าของ น้องสาวของผู้หญิง
โอเคครับ
เคลียร์ห้องนี้ไม่มีอะไร ห้องออกมาห้องต่อไป
นี่เป็นห้อง
เป็นห้องเป็นห้องตุ้มหมายก็ได้
ขอพ่อมครับ
อ๋อซึ่งไอ้อุปกรณ์ดนตรีตัวเนี้ยครับ
พ่อมมีสองทุ่ง ดนตรีขอพ่อมขอรู้ฉายพ่อมครับ
อ๋อ
พ่อมตรงนู้นมันเต็มนู้นพ่อมเอามาไว้นี่
ซึ่งมาไว้นี่
ครับ
อ๋อห้องนี้ไม่มีอะไรมีห้องเก็บของโอ้เคลียร์นะ
เออผมเตี้ย
ห้องเก็บของเครื่องดนตรี เก็บของครัว